เมื่อคิดแบบนั้นเซินถูเซอร์ก็กัดฟันแน่นชายคนนั้นควรภาวนาไม่ให้ข้าพบตัวเขาอีกไม่อย่างนั้นข้าไม่ปล่อยเขาไปแน่แน่ชัดแล้วว่าเขาเกลียดชังคนที่ขายทักษะนี้ให้กับเขา เจ้าสำนักท่านท่านเซินถูเซอร์มองไปที่จางอยู่ด้วยท่าทีอับอายแม้ว่าเขาจะหน้าด้านแต่เขาก็อายที่จะพูดมันออกมาถึงอย่างนั้นเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับอนาคตของเขาเขาจึงต้องพูดมันออกมาท่านช่วยแก้ไขมันได้หรือไม่ท่านมีความเข้าใจในเรื่องทักษะและการบ่มเพาะที่สูงล้ำ ดังนั้นมักคงไม่ยากเกินไปที่จะแก้ไขมันใช่หรือไม่ เซินถูเซอร์ก้มหน้าลงน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความอ้อนวอนและคาดหวัง มันคงไม่มีใครเชื่อว่าคนแบบเขาจะต้องมาขอความช่วยเหลือเช่นนี้ แก้ไขจางหยูมองไปที่เซินถูเซอร์ก่อนที่จะส่ายหน้าและถอนหายใจขอโทษด้วยทักษะนี้มีปัญหามากมายและข้าไม่อาจจะเสียเวลามากเช่นนั้นได้ใจของเซินถูเซอร์หล่นวูบลงพร้อมกับสีหน้าที่ซีดเผือด เขาถึงกับสลด ทักษะคลื่นสามทบนี้เขาใช้เงินของตระกูลไปกว่าครึ่งรวมไปถึงสมบัติตกทอดอีกด้วยเขาไม่มีความสามารถในการหาทักษะระดับราชันอันที่สองมายังไงสดาบโลหิตม่วงก็มีแค่เล่มเดียวแม้ว่าเขาจะไปขุดหาทั้งตระกูลก็ไม่อาจที่จะหามันมาได้อีก หรือในอีกความหมายก็คือแม้ว่าเขาจะรู้ว่าทักษะคลื่นสามทบนี้มีปัญหาแต่เขาก็ไม่อาจที่จะเปลี่ยนไปบ่มเพาะทักษะอื่นได้ เซินถูเซอร์เศร้าสลดไปแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาลุกขึ้นยืนและเดินตรงไปที่ประตูเกียรติและความสง่าที่เขาเคยมีนั้นหายไปแล้วเขาเดินออกไปราวกับคนตายที่ไร้วิญญาณเหมือนเขาจะแก่ลงไปกว่าสิบปีในพริบตา ช้าก่อนจางหยูพูดขึ้นมาช้าๆเจ้าสำนักเซินถูเซอร์ชะงักและหันกลับมามองจางหยู เฮ้อจางหยูถอนหายใจออกมาและส่ายหน้าเนื่องจากเจ้ามาที่นี่มันก็ถือว่าเป็นโชคชะตาและข้าก็ไม่อาจที่จะมองข้ามเรื่องของเจ้าได้เขามองไปที่เซินถูเซอร์และพูดขึ้น เจ้าเองก็ต้องจำไว้นี่คือทักษะที่ข้าจะสอนเจ้าห้ามแพร่งพรายมันออกไปถ้าข้ารู้ว่าเจ้าบอกมันกับคนอื่นข้าจะไปทำลายตันเถียนของเจ้าด้วยตัวเอง เซินถูเซอร์ดวงตาเบิกกว้างขึ้นมา ถ้าท่านหมายถึง เขาราวกับคนที่กำลังจมน้ำและสามารถคว้าท่อนซุงเอาไว้ได้ นี่คือทักษะระดับราชัน จางหยูจะสอนเขาฟรีๆหรือ เจ้าจำไว้ให้ดีข้าจะพูดแล้วจางหยูแสดงสีหน้าเคร่งเครียดออกมานี่คือทักษะสถานภูผาที่เป็นทักษะระดับราชันมีทั้งหมดสิบห้าขั้นขั้นแรก ทักษะสถานภูผาฟังดูคุ้นหรือไม่ ถูกต้องนี่คือทักษะที่จางหยูได้มาจากเถิงกวง ตอนนี้จางหยูสามารถพูดถึงทักษะสถานภูผาได้โดยไม่ผิดพลาด เซินถูเซอร์หลับตาลงและตั้งใจฟังเขากล้าสาบานเลยว่านี่คือตอนที่เขาจริงจังที่สุดในชีวิต ยิ่งระดับการบ่มเพาะสูงขึ้นเท่าไหร่ความจำก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น หลังจากที่จางหยูพูดจบเซินถูเซอร์ก็ได้คิดทบทวนในหัวก่อนที่จะลืมตาขึ้นแล้วพูดด้วยความตื่นเต้นทักษะระดับราชันขั้นสูงมันคือทักษะระดับราชันขั้นสูง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทักษะสถานภูผานั้นระดับสูงกว่าทักษะคลื่นสามทบนี่ไม่ต้องพูดถึงการที่ทักษะคลื่นสามทบเต็มไปด้วยส่วนที่ผิดพลาดแม้ว่ามันจะสมบูรณ์แต่ก็เอามาเทียบกับทักษะสถานภูผาไม่ได้ เจ้าสำนักข้าข้าเซินถูเซอร์ตื่นเต้นซะจนพูดออกมาไม่เป็นคำ เขาใช้เงินไปเยอะมากเพื่อที่จะซื้อทักษะคลื่นสามทบแต่ตอนนี้จางอยู่กลับสอนทักษะระดับที่สูงกว่าให้กับเขาโดยไม่คิดอยากจะได้อะไรตอบแทน มันส่งผลต่อเซินถูเซอร์อย่างมาก จางอยู่เหมือนจะรู้ความคิดของอีกฝ่ายเขาพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรต่อไม่ต้องตอบแทนอะไรบ่มเพาะเพื่อยกระดับของตนเองในอนาคตจงช่วยเหลือคนที่อ่อนแอเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินข้าไม่อยากได้อย่างอื่น สูงส่งใจกว้างยิ่งใหญ่ เซินถูเซอร์เงียบไปสักพักเขาสูดหายใจเข้าลึกๆและโค้งคารวะให้กับจางหยูได้ เขาไม่เคยเป็นคนดีมาก่อนในเขตตงโจวนี้มันมีหลายคนที่เคยโดนเขารังแกมาก่อนแต่จากตอนนี้ไปเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นคนดีมันอาจจะไม่ได้เป็นคนดีแบบที่จางหยูพูดแต่อย่างน้อยก็จะไม่ทำให้ชื่อเสียงของจางหยูต้องมัวหมอง ตอนนั้นเซินถูเซอร์มีความคิดมากมายในหัว อยู่ๆเขาก็คุกเข่าและคำนับให้กับจางหยูก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปโดยที่จางหยูไม่ทันได้พูดอะไร ในชีวิตนี้ข้าคงไม่มีโอกาสเข้าร่วมสำนักคังเฉียงและไม่อาจที่จะเป็นศิษย์เจ้าสำนักได้แต่ในใจข้าเขาจะถือว่าเป็นอาจารย์ของข้า เซินถูเซอร์เดินออกจากห้องเรียนมาด้วยสีหน้าที่แน่วแน่